กราบสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ดวงดีแชนแนลจะนำท่านผู้ฟังมารับฟังในหัวข้อ 9 วิธีระงับความโกรธค่ะ ก่อนอื่นก่อนจะรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องดวงดีแชนแนลเพื่อเป็นธรรมทาน และเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ 9 วิธีระงับความโกรธเพื่อความสุขกาย สุขใจของตัวเราและผู้อื่นตามคำสอนพระพุทธเจ้า อารมณ์โกรธนั้นเปรียบเสมือนไฟที่คอยเผาใจเราให้มอดไหม้ หากเราสามารถควบคุมได้ ก็จะอยู่เป็นสุข ใจเป็นสุข ดังคำพุทธสุภาษิต ที่ว่าโกทะคะตุวา สุขะเสติ ฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุขฉะนั้นวันนี้ดวงดีแชนแนลจึงขอแชร์คำสอนของพระพุทธเจ้าด้วย 9 วิธีระงับความโกรธ หากใครที่มักโกรธบ่อยๆ ต้องลองนำไปปฏิบัติดู รับรองว่าได้ผลแน่นอน ความโกรธคืออะไร ความโกรธคืออารมณ์ทางลบ เมื่อเกิดความไม่พอใจไม่ได้ในสิ่งที่ตนเองต้องการ และคาดหวังเมื่อถูกขัดขวาง ความตั้งใจในการกระทำบางอย่าง จึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกายและจิตใจไปพร้อมๆกัน ความโกรธจำแนกได้2ประเภทใหญ่ๆคือ 1. ความโกรธที่เห็นชัดเจน เป็นความโกรธที่ผู้โกรธรู้ตัวว่าโกรธ 2. ความโกรธแฝง เป็นความโกรธที่ถูกเก็บกดไว้ในระดับจิตใต้สำนึก และผู้โกรธไม่รู้ตัวว่าตนโกรธอยู่ ความโกรธแฝงนี้อาจนำไปสู่การโกรธเรื้อรัง เกี่ยวพันกับอาการซึมเศร้า การรู้จักอารมณ์ของตนเองขณะโกรธ คิดทบทวน หาสาเหตุของความโกรธ หาแนวทางระงับความโกรธที่เหมาะสม และวิธีการตอบสนองต่อความโกรธ ทำให้เราสามารถบริหารจัดการกับความโกรธได้ อย่างถูกวิธี 9 วิธีระงับความโกรธตามคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพรหมคุณาภรณ์ได้นำวิธีละความโกรธที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคมาแนะนำท่านผู้ฟังมีถึง 9 วิธีด้วยกันดังนี้ 1. ระลึกถึงโทษของความโกรธ อารมณ์โกรธนั้นเปรียบเสมือนไฟเผาไหม้ใจเรา อาจทำให้เราขาดสติทำอะไรลงไป โดยไม่ยั้งคิด เช่น โกรธแล้วทำร้ายคนอื่นได้ โกรธแล้วด่าทอกันจนเป็นเรื่องราว ขึ้นโรงขึ้นศาลได้ คนขี้โกรธจะมีผิวพรรณไม่งาม คนขี้โกรธนอนก็เป็นทุกข์ เมื่อพิจารณาถึงโทษของความโกรธได้แล้ว เราจึงต้องมีสติระงับใจไว้เสีย ไม่โกรธตอบ 2. ระลึกถึงความดีของเขา ธรรมดาคนเรานั้นว่าโดยทั่วไป แต่ละคนย่อมมีข้อดีบ้าง ข้อเสียบ้าง มากบ้าง น้อยบ้าง ฉะนั้นก่อนจะโกรธเคืองใคร พึงหันไปมอง หรือระลึกถึงความดี หรือจุดอื่นที่ดีๆของเขา ถ้าเขาไม่มีความดีอะไรเลย ที่จะให้มองเอาจริงๆ ก็ควรคิดสงสาร ตั้งความกรุณาแก่เขาว่า โถ น่าสงสาร ต่อไป คนคนนี้คงจะต้องประสบผลร้ายต่างๆ เพราะความประพฤติไม่ดีอย่างนี้ นรกอาจรอเขาอยู่ ดังนี้เป็นต้น 3. พึงสอนตนว่า ความโกรธคือการทำความทุกข์ให้ตนเอง ความโกรธคือการสร้างทุกข์ให้ตัวเอง และเป็นการลงโทษตัวเองให้สมใจศัตรู เพราะคนโกรธจะสร้างความเสื่อมพินาศให้แก่ตัวเองได้ตั้งหลายอย่าง โดยที่ศัตรูไม่ต้องทำอะไรให้ลำบาก ก็ได้สมใจของเขา 4. พิจารณาความที่สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน พึงพิจารณาว่าทั้งเราและเขาต่างก็มีกรรมเป็นสมบัติของตน ทำกรรมอะไรไว้ ก็จะได้รับผลของกรรมนั้น เริ่มด้วยพิจารณาตัวเองว่าเราโกรธแล้วไม่ว่าจะทำอะไร การกระทำของเรานั้นเกิดจากโทสะ ซึ่งเป็นอกุศลมูลกรรมของเรา ก็ย่อมเป็นกรรมชั่ว ซึ่งก่อให้เกิดผลร้าย มีแต่ความเสียหาย ไม่เป็นประโยชน์ และเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นต่อไป 5. พิจารณาถึงความปฏิบัติในกาลก่อนของพระศาสดา พระพุทธเจ้าของเรานั้น ทรงถูกข่มเหง กลั่นแกล้ง เบียดเบียน ด้วยวิธีการต่างๆ ก็ไม่ทรงแค้นเคือง ทรงเอาดีเข้าตอบ ถึงเขาจะตั้งตัวเป็นศัตรู ถึงขนาดพยายามปลงพระชน ก็ไม่ทรงมีจิตประทุษร้าย บางครั้งพระองค์ช่วยเหลือเขา แทนที่เขาจะเห็นคุณ เขากลับทำร้ายพระองค์ แม้กระนั้นก็ไม่ทรงถือโกรธ ทรงทำดีต่อเขาต่อไป 6. พิจารณาถึงความที่เคยเกี่ยวข้องกันในสังสารวัฏ มีพุทธพจน์แห่งหนึ่งว่า สัตว์ที่ไม่เคยเป็นมารดา ไม่เคยเป็นบิดา ไม่เคยเป็นบุตร ไม่เคยเป็นธิดากัน มิใช่หาได้ง่าย เมื่อเป็นเช่นนี้ หากมีเหตุโกรธเคืองจากใคร พึงพิจารณาว่า ท่านผู้นี้ บางทีอาจจะเคยเป็นมารดาของเรา ท่านผู้นี้ บางทีอาจจะเคยเป็นบิดาของเรา ถึงแม้ไม่ใช่เป็นมารดาบิดา ก็อาจเป็นพี่ เป็นน้อง เป็นมิตร การที่จะทำใจร้ายและเคืองแค้นต่อบุคคลเช่นนั้น ไม่เป็นการสมควร 7. พิจารณาอานิสงส์เมตตา ธรรมที่ตรงข้ามกับความโกรธ ก็คือเมตตา ความโกรธมีโทษ ก่อผลร้ายมากมายฉันใด เมตตาก็มีคุณก่อให้เกิดผลดีมากฉันนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็ควรที่จะระงับความโกรธเสีย แล้วตั้งจิตเมตตาขึ้นมาแทน ให้เมตตานั่นแหละช่วยกำจัดและป้องกันความโกรธไปในตัว 8. ใช้วิธีแยกธาตุ ชีวิตเราเป็นแต่เพียงสมมุติบัญญัติ ความจริงก็มีแต่ธาตุหรือขันธ์หรือนามธรรมและรูปธรรมต่างๆ มาประกอบกันเข้า แล้วเราก็มาติดสมมุตินั้น ยึดติดถือมั่นหลงวุ่นวาย ทำตัวเป็นหุ่น ถูกชักถูกเชิดกันไป การที่มาโกรธกับฟัดกับเฟียด งุนงาน เคียงแค้นกันไป ถ้ามองความจริงทะลุสมมุติบัญญัติลงไปได้ถึงขั้นนี้แล้ว ความโกรธก็จะหายตัวไปเอง 9. การให้หรือแบ่งปันสิ่งของ การให้หรือแบ่งปันกันนี้ เป็นวิธีแก้ความโกรธที่ได้ผลชะงัด สามารถระงับเวรที่ผูกกันมายาวนานให้สงบลงได้ ทำให้ศัตรูกลายเป็นมิตร พระพุทธเจ้ากล่าวถึงอานุภาพยิ่งใหญ่ของทาน คือการให้นั้นว่า การให้เป็นเครื่องฝึกคนที่ยังฝึกไม่ได้ การให้ยังสิ่งประสงค์ทั้งปวงให้สำเร็จได้ ผู้ให้ก็เบิกบานขึ้นมาหาด้วยการให้ ฝ่ายผู้ได้รับก็น้อมลงมาพบด้วยปิยวาจา เมื่อความโกรธเลือนหาย ความรักใคร่ก็เข้ามาแทน 8. พุทธสุภาษิตเรื่องความโกรธ 1. ฆ่าความโกรธได้อยู่เป็นสุข 2. ผู้เมามึนด้วยความโกรธย่อมถึงความไร้ยศศักดิ์ 3. คนมักโกรธย่อมมีผิวพรรณเศร้าหมอง 4. ผู้โกรธจะเผาผลาญสิ่งใด สิ่งนั้นทำยากก็เหมือนทำง่าย 5. ความโกรธก่อความพินาศ 6. ผู้โกรธย่อมฆ่ามารดาของตนได้ 7. ผู้โกรธจะผลาญสิ่งใด สิ่งนั้นทำยากก็เหมือนทำง่าย 8. ผู้โกรธย่อมฆ่ามารดาของตนได้ ความโกรธทำลายสุขภาพเราอย่างไงบ้าง ดับมันก่อนที่มันจะทำร้ายเรา หากปล่อยให้อารมณ์โกรธสะสมในจิตใจนานๆ จะยิ่งก่อให้เกิดผลร้ายต่อสุขภาพร่างกายได้มากมาย เราจึงควรดับความโกรธก่อนที่ความโกรธจะทำร้ายเรา 1. โรคหัวใจ เพราะอารมณ์โกรธจะกระตุ้นให้หัวใจคุณบีบตัวเร็วและแรงขึ้น 2. โรคความดันโลหิตสูง ฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้ร่างกายไม่สามารถทำงานได้อย่างเป็นปกติ 3. โรคเครียดและปัญหาสุขภาพจิตต่างๆตามมา 4. โรคไมเกรน ปวดศีรษะเรื้อรัง หนักสุดเส้นเลือดในสมองอาจแตกได้ 5. ความผิดปกติของผิวหนัง ผิวพรรณหมองคล้ำลง หน้าตาดูไม่สดใส 6. ปัญหาทางเดินอาหาร คนที่ท้องเสียบ่อยๆ เวลามีอารมณ์โกรธ ต้องควบคุมรักษาทางจิตอารมณ์ด้วย ได้รับฟังเรื่องราวของการระงับความโกรธแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากเรื่องราวที่ช่องดวงดีแชนแนลนำมาฝากในวันนี้ ไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่ความดีมีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนทุกท่านเจริญในศีลในธรรม สำหรับวันนี้ดวงดีแชนแนลขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ขอขอบพระคุณค่ะ